ในปีนี้นะครับก็เป็นกฐินของคุณยาย ซึ่งเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าคุณยายเนี่ยท่านเป็นผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย เราจะได้เห็นได้จากไม่ว่าจะเป็นสาธุชน ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ด้วยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากคุณยายนะครับ และในปีนี้เนี่ยเป็นกฐินของคุณยาย คิดดูว่าถ้าสมมติเราทำกฐินครั้งนี้เนี่ยเราจะได้มีส่วนร่วมในบุญกับคุณยายทุกๆบุญเลยนะครับ
ถึงแม้อยู่ห่างไกล เราอยู่ต่างประเทศ แต่เราก็ยัง มาเป็นประจำนะคะ ขอเชิญเพื่อนฝูงทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ได้มาร่วมทำบุญร่วมกันนะคะ
วันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2552 เนี่ยนะคะ อยากให้ทุกท่านมาร่วมกฐินของคุณยายสร้างอาคาร100 ปีคุณยายนะคะ เพื่อเป็นที่ระลึกเพื่อขยายพระพุทธศาสนาไปทั่วโลกอะค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนมากันนะคะ มาทำบุญเพื่อคุณยายนะคะ แล้วก็สร้างอาคาร100 ปีให้คุณยาย ให้เป็นผลสำเร็จเลยนะคะ
ขอเชิญชวนทุกคนนะคะอย่ารีรอนะคะต้องรีบๆมาเดี๋ยวแค่ไม่ถึง 40 วันเสร็จๆนะคะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการพิเศษ100 ปีคุณยายร้อยรวมดวงใจแด่ดวงจันทร์นะคะกับเรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดนะคะประสบการณ์ในคุณธรรมของคุณยายนะคะผ่านถ้อยคำที่หลากหลายของบุคคลต่างๆที่เคยได้รับความเมตตานะคะได้รับคำแนะนำสั่งสอนจากคุณยายนะคะซึ่งประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่ประสบมาด้วยตนเองค่ะและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสามารถที่จะร่วมประวารณาสร้างอาคาร100 ปีคุณยายผ่านรายการของเราที่ SMS 4268800 นะคะหรือว่าเข้าไปที่นะคะ sms.dmc.tv ค่ะรับฟังนะคะรายการของเราพร้อมทั้งย้อนหลังได้ที่ www.dmc.tv กันอีกครั้งแล้วก็วิทยุ AM 1521 นะคะตั้งแต่ 19:30 น.จนถึงเวลาเที่ยงของอีกวันค่ะ
ครับแล้ววันนี้แขกรับเชิญที่ให้เกียรติมากับรายการของเราเนี่ยนะครับก็เป็นลูกหลานยายนะครับตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลยทีเดียวนะครับท่านหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นสุภาพสตรีที่เรียกว่าทั้งครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวธรรมกายนะครับมีทุกเรื่องทุกราวเนี่ยนะครับคุณยายอาจารย์เนี่ยนะครับท่านก็จะได้เมตตาทุกเรื่องเหมือนกันนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับก็เป็นอดีตธรรมทายาทแล้วก็ได้นำเอาเรื่องราวนะครับเรียกว่าการบริหารงานจัดการของคุณยายอาจารย์นะครับไปบริหารบริษัทของตัวเองจนประสบความสำเร็จและเป็นธรรมทายาทที่นะครับกตัญญูต่อคุณยายอาจารย์นะครับมาอยู่ในรายการของเราแล้วนะครับขอต้อนรับดร.วิชชุดาสถลนันท์และคุณขวัญชัยปิยทัศน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์ครับสวัสดีพี่ลีครับผม
สวัสดีค่ะ นี่
แนะนำอีกครั้งนะครับคุณดร.วิชชุดาสถลนันท์เนี่ยนะครับท่านดำรงตำแหน่งผู้จัดการกอง
ครับผม
มลพิษจากการบินนะครับและการค้าคาร์บอนบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนถูกต้องนะครับ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคุณขวัญชัยปิยทัศน์นะครับกรรมการบริหารนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะครับบริษัท
ตำแหน่ง
O2 International ครับ
ครับผม
เมื่อกี้ที่พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นบอกว่าเจอท่านแรกเลยตอนที่เข้าวัดมาปฏิบัติธรรมตอนคุณพ่อป่วยนี่ก็คือนี่พี่น้อยวิชชุดานั่นเองค่ะ
เริ่มที่ ครับ นี่สุภาพสตรีท่านนี้นี่เองนี่
ค่ะ
ตอนนั้นเจอกันโอ้20กว่าปีแล้วเนาะพี่เนาะ
คุณแม่และพี่น้องตระกูลไข่
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ในเวลานั้นก็ได้พบน้องลีมาอยู่ธุดงค์ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนั้นมาปฏิบัติธรรมร่วมกันกับกลุ่มการบินไทย
ครับ
ที่อาสมบัณฑิต แล้วก็เดินไปเจอสุภาพสตรีสาวสวยท่านนี้
อืม
อ๋อตอนนั้นเป็นนางงามใหม่ๆเลยใช่ไหม
อยู่ในกลด งามมากนะคะ แล้วก็เราคุยกันเรื่องธรรมะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องแปลกที่เรามาพูดคุย
แตกต่างจากตอนนี้เยอะไหมครับ
โอ้โห
แตกต่างกันในเชิงธรรมะ เพราะในเวลานั้น้น้องลียังทราบธรรมะน้อย
โอ
ใช
อยู่
โอ่
แล้วก็ยังมีคำถาม
้
แล้วก็กำลังเลิกบุหรี่เพื่อคุณพ่อ
โอ้ นี
ใช่คุณพ่อป่วยอะเพราะปกติเนี่ยทั้งกินเหล้าทั้งสูบบุหรี่
่ ครับ
พอรู้ว่าคุณพ่อป่วยหนักอยากจะมาเอาบุญมาปฏิบัติธรรมคนเวลาจะเลิกบุหรี่เนาะต้องอาศัยการปฏิบัติธรรมจริงๆไม่งั้นไม่มีกำลังใจ
กำลังใจ
ครับอ่ะเวลาน้อยเอาที่พี่น้อยก่อนดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนะครับที่มีความประทับใจในคุณธรรมของคุณยายต้องบอกว่าพี่น้อยเองก็อยู่ในช่วงรุ่นบุกเบิกเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
25 ปีได้ไหมครับ
25 ปีเต็มค่ะ
25 ปีเต็ม
ค่ะ
ซึ่งช่วงนั้นลูกชายคนโตก็ยังไม่เกิดนะคะ
นะครับ ครับ
ในช่วงนั้นพี่น้อยท้องนะคะ
อืม
แล้วก็ได้เข้าวัด
ครับ
นะคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาให้นั่งสมาธิ
ครับ
กับท่านที่ศาลาจาตุนะคะ นั่งกันไม่กี่คน สักครู่หนึ่งเมื่อเดินออกไปก็พบ แม่ชีท่านหนึ่งพี่น้อยไม่รู้จักว่าเป็นใคร
อ่า ครับ
อืม
นะคะ ท่านเดินมาในเวลานั้นท่านยังเดินอยู่
ค่ะ
ครับ
นะคะ กับพี่เลี้ยง เมื่อเดินมาเนี่ยพี่น้อยก็มองแล้วก็ทรุดลง นะคะทรุดลงไหว้นะคะขนลุก
อืม
เพราะเหตุว่าทำให้เราเนี่ยทรุดลงไปเอง
ครับ
นะโดยที่ไม่ทราบไม่มีใครบอกนะคะว่าแม่ชีท่านนี้เป็นใคร
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็เข้าไปกราบท่าน
ครับ
ท่านก็จับที่ผมเลย ท่านจับ
อา
อืม
ที่ผมแล้วบอกว่าลูกมาแล้วเหรอ
อา
นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ปิติในการครั้งแรกที่ได้พบคุณยาย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะ และประสบการณ์หลังๆมาที่ได้พบคุณยายนั้นน่ะปลื้มมาก เพราะเหตุว่าลูกชายคนโตของพี่นะคะ
ครับ
ชื่อเล่นว่าไข่ต้มนะคะ
ไข่ต้ม
อืม
<laughs> เขาซนมากในสมัยเล็กๆ
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
นะคะซนมากแล้วก็ป่วยบ่อย แล้วขี้โมโหนะคะ
อืม
อืมค่ะ
3เรื่องนี้ก็เครียดมากเลยนะคะเราเลี้ยงเนี่ย
ครับ อืม
แล้วก็เลยพามากราบคุณยาย ตอนนั้นคุณยายนั่งอยู่ในห้อง
ครับ
กราบคุณยายแล้วก็บอกว่าคุณยายขาลูกชายของลูกเนี่ย ขี้โมโห ขี้ป่วย แล้วก็ดื้อเจ้าค่ะ
ครับ
อืม
คุณยายหัวเราะยิ้มค่ะคุณยายมานี่ซิคุณยายเรียก
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะ เราก็พาลูกคลานเข้าไปตอนนั้นประมาณ5 ขวบ
ครับ
นะคุณยายก็จับที่หูนะคะ ของลูกชายนะคะแล้วพูดใช่
ไข่ต้ม
ค่ะ
ค่ะแล้วพูดว่าข้างในได้ยินยายไหม
ครับ
อืม
ไม่ดื้อไม่ป่วย
อืม
ไม่โมโหนะ
โอ้
อืม
ไข่ต้มงงมากนะคะ5 ขวบ
ครับ
ค่ะ
พยักหน้าครับ
<laughs>
โอ้คุณยายไม่ได้สั่งตั้งแต่ข้างนอกอย่างเดียวนะสั่งไปถึงข้างในเลยนะข้างในได้ยินไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็มาบัดนี้เนี่ยเขากำลังจบปริญญาโทจากอังกฤษแล้วก็ตั้งบริษัทแล้ว
ครับ ครับ
นะคะตั้งบริษัทเร็วมากในช่วงชีวิตแล้วก็เขาบอกว่าอาคาร100 ปีคุณยายเนี่ยเขาต้องถวายเอ็มให้ได้ทัน
อื
เขาบอก
อืม
ม
4 ปีเสร็จใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องถ่ายให้ได้เอ็มด้วยตัวของเขาเอง
นี่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆเลยนะฮะแล้วตั้ง
ยังไม่จบดี
อืม
บริษัทหมัดๆ
เลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ปรากฏว่าคู่ค้ามารอซื้อแล้ว
เออครับ
อืม
ก็เป็นเงินหลายล้าน
ครับ
ซึ่งเชื่อว่าเอ็มแรกของเขาเนี่ยจะมาถึงผู้ประสานงานเร็วๆนี้
นี
อื
แน่น่อน
มค่ะ
นะต้องบอกว่าเป็นเยาวชนที่ระลึกถึงความกตัญญูนะครับของคุณยาย
พระคุณของคุณยาย
เราต้องแอบถามนิดหนึ่งว่าพอหลังจากที่คุณยายได้กระซิบบอกข้างในแล้วเนี่ยพฤติกรรมของลูกชายเปลี่ยนไหมคะ
นะครับ เปลี่ยนไหม
ดีขึ้นดีขึ้นมากๆสมัย
ยังป่วยยังอะไรไหมคะ
ครับ
อืม
ก่อนนี้ ประมาณ4-5ขวบเนี่ยเขาจะ ใครคุยอยู่จะกระโดดเข้าไปกลางวงนะคะโดย
อืม
อ๋อ
ไม่ได้ตั้งใจแต่กระโดดเข้าไปเอง
ครับ ครับ
นะคะแต่ต่อมาก็จะช้าลง
ค่ะ
อืม
นะคะจะช้าลงแล้วก็ป่วยน้อยลง
อืม
ครับ
อ๋อค่ะ
เวลาลูกป่วยน้อยลงเราสบายใจขึ้น
อืม
ค่ะ
และที่สำคัญเขาก็ชอบนั่งสมาธิ
ครับ
อืม
มากๆค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็สำหรับอาคาร100 ปีคุณยายเนี่ยเขามาติดปิดทองเมื่อวันก่อนด้วยตัวเอง
ครับ
นะคะเขาระลึกถึงคุณยายตลอดทั้งๆที่มีเวลาอยู่เมืองไทยนิดเดียวนะคะ
อืม ครับก็มีความผูกพันนะฮะ
ค่ะ
มีความผูกพัน
มาทางคุณขวัญชัยปิยทัศน์นะฮะเป็นไงฮะมาตั้งแต่ช่วงไหนแล้วก็นะมาทำมัธยารุ่นไหนครับเนี่ย
ครับผม ครับ คือตอนนั้นเข้ามาเนี่ยเนื่องจากการแนะนำของน้องสาวนะฮะช่วงก่อนปี38เนี่ยเศรษฐกิจเริ่มไม่ค่อยดี
ครับ ครับ อืม
ก็ว่างๆน้องสาวก็อยู่ได้แฟนตรงแถวคลองสาม
ครับ
อืม
ก็ได้แนะนำบอกเออมานี่สิ
อืม
มีสถานที่เขาทำเห็นว่าเราเครียดๆเนี่ยฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยพามาอยากให้เข้ามาสถานที่ตรงนี้เพราะน้องก็เข้ามาก่อน
ครับ
เข้ามาแล้วก็มาดูซึ่งมาวันแรกเนี่ยตอนนั้นที่กุฏิจากนะฮะ
ครับ
เราก็ตกใจครับเพราะว่าเราไม่เคยเจอเรื่องของคนใส่ชุดขาวเยอะๆแล้วมานั่งกันเงียบๆงี้นะฮะ
ค่ะ ตอนปี 38นี่คุณขวัญชัยอายุประมาณเท่าไรคะ
อา
ตอนนั้นถ้าพูดตอนนี้ผมอายุ36ใช่ไหมฮะต้อง
ค่ะ
ครับ
ย้อนกลับไปอีกประมาณ10กว่าปีอะครับ
ครับ
โอ้โฮก็เพิ่งจบ
10กว่า
20กว่า
ใหม่ๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ตอนนั้นก็เพิ่งแบบว่าอยากจะทำงานอะไรเงี้ยครับ
อา ก็เครียดแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เครียดแล้วนะ
20 เซนก็เครียดแล้วนะ
อ๋อ <laughs> จบมาปุ๊บก็เครียด
<laughs> ใช่
เออ
ครับ
เลย
เออ
ครับผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าเออแปลกดี
อืม
ครับ
นะฮะแล้วเราก็เอ๊ะทำไมวัดนี้มีคำถามในใจเยอะมาก
ครับๆ
นะว่าเอ๊ะวัดนี้ทำไมไม่เหมือนกับวัดอื่นๆอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
อืม
เนื่องจากเราเป็นวัยรุ่นมากไปมั้งฮะ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสได้พบพระอาจารย์นะฮะ
อืม
ครับ
ก็เลยน้องสาวบอกถ้าอยากรู้อะไรมากๆก็อยู่ไปสมัครช่วยงานวัดข้างในสิ
อา
ก็เลยเข้าไปที่กองบริการกลาง
อืม
ครับ
นะฮะก็วันแรกเลยก็จำได้เลยฮะเจอหลวงพี่จิรศักดิ์
ค่ะ
ครับ
รุ่น 50 ปีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ท่านก็บอกเออไปกับหลวงพี่ไหมวันนี้ว่างไหมว่างหลวงพี่ก็บอกไปบางรักกับหลวงพี่หน่อย
อา อา
ระหว่างนั่งรถไปก็หลวงพี่เนี่ยก็จะถามสารพัดปัญหาครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็เมตตามากคือตอบให้เราแบบว่าโอ้โหเคลียร์ทุกอย่างเลยนะฮะ
อืม
อืม
เรื่องแต่ไม่มีเมรุไม่มีอะไรเงี้ยฮะเรา
ครับ
ค่ะ
จะถามแปลกๆเพราะว่าเราเคยเด็กต่างจังหวัดเราก็จะเห็นแบบ
ค่ะ อืม
มีต้องมีเมรุนะ
ทำไมไม่เหมือนอา
อะไรอย่างเงี้ยมี
อืม
ครับ
อะไรเมรุเผาศพบ้างแล้วก็เรื่องของ
อา
ร้องรำทำเพลงอะไรเงี้ยฮะเราก็จะ
ชอบพระ ครับ
ค่ะ
ถามทำไมที่นี่ไม่มีมันเงียบจังอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเราก็เริ่มเข้ามาทุกอาทิตย์วันอาทิตย์เนี่ยเราจะเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นคุณยายนั่งอยู่ข้างหน้า
อืม
ค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อกงสาขาสภาจาก
ตรงสภาจาก
ค่ะ
ครับก็เห็นคนกราบมากๆเราก็กราบตอนนี้เราก็เริ่มมานั่งสมาธิ
ครับ ครับ
เริ่มมาสมาธิพระอาจารย์ก็เมตตาสอนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็อยู่มาถึงปี 40อะครับปี 40
ครับ
อืม2 ปีผ่านมาโอ้โฮ
นะครับ ใช่ฮะก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้โห
กำลัง IMF เลยนะคะช่วงนั้น <chuckles>
ใช่ฮะนะฮะแล้วก็ก่อนจะทะลุมาตรงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของกฐิน90ปีทองก่อน
ครับยังไงฮะ
เราก็ถือว่า 90
ค่ะ
ตอน
ปีทองตอนนั้นเนี่ยถือว่าทุ่มสุดๆเลยนะฮะ
ครับ
คือไม่มีตังค์แต่ทุ่มด้วยใจครับ
อืม
<chuckles> ค่ะ
ทุ่มด้วยใจเพราะว่าคุณยายจำเขาบอกว่าใครอยากได้บุญกับยายเนี่ย
ค่ะ
ให้รีบมาทำบุญกับยายนะอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าบุญคืออะไรตอนนั้นไม่รู้มากแต่พระอาจารย์ท่านบอกว่า
อืม
ถ้าได้ร่วมบุญกับคุณยายเนี่ยคุณยายเป็นปูชนียาจารย์นะจะได้บุญมากนะ
อืม ครับ อืม
อะไรเงี้ยเราก็บอกโอ้โหถ้าอยากได้บุญจังเลยก็ลุยเลยฮะลุยกับพระอาจารย์พระอาจารย์พาไปไหนก็ไปหมดนะฮะ
ครับ
แต่เราก็ทำสุดตัวฮะตอนนั้นทำประมาณ 1,000 กว่าบาทเองครับ
อืม ค่ะ
โอ
อ๋
<laughs> ทุ่มสุดตัวฮะ1,000
้นะ
อค่ะ
เด็กๆแล้วก็มาจาก
กว่าบาทเลย
เด็กเนาะ
เครียดๆอยู่เนี่ยนะ
ครับนะฮะ
ค่ะ
ฮะก็สุดชีวิตเลยทีเดียว
ครับ ครับหลังจากนั้นมาก็มาลุยงานเรื่องของการสร้างองค์พระ
ครับ
ค่ะ
นะฮะซึ่งพี่ลีจำผมไม่ได้แน่เลยเพ
<chuckles>
อืม
ราะว่าผมเคยไปกับพี่ลีครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ที่วิเชียรบุรี
โอ
โอ้
กับคุณหมอวุฒิพงษ์แซ่เล้า
้ วุฒิพันธ์
วุฒิพันธ์
วิทยพันธ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอบุญวนของเราใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อ่าฮะ
จำได้พอนึกออกแล้วเพราะว่าไปบอกบุญขายไก่ย่างแล้วก็ตามไปปรากฏเขาบอกพอตั้งใจว่าจะสร้างองค์พระ
จำได้ใช่ไหมฮะที่ ใช่ ใช่ ฮะ
แค่พูดว่าเดี๋ยวถ้ามีตังค์จะสร้างบอกวันนั้นไก่ขายเกลี้ยงเลย
ใช่ครับ
โอ้
นะคะเราไปถึง เขาเรียกนะที่จัดสัมมนาแป๊บเดียว
ครับ
พ่อค้ามาละ
ครับ
เออ
อัศจรรย์
ตอน
เอามาทำเลยใช่ไหมฮะ
มาก
นั้นสนุกมาก
จำได้จำได้
แล้วก็เห็นว่าพอหลังจากที่2ปีใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
เก็บเกี่ยวเอาในเรื่องของการบริหารงานของคุณยายอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วรู้สึกทึ่งมากแล้วก็เอาไปบริหาร
โอ้โห
อืม
บริษัทของตัวเองเลย
ใช่ครับผมก็ออกไปตอนที่ออกไปเปิดบริษัท
ครับ ครับ
ร่วมกับผู้ใหญ่นะครับท่านหนึ่งท่านเมตตาท่านเป็นทุนให้
ครับ
และเราเป็นกำลัง
อืมค่ะ
แล้วก็ท่านให้ปล่อยให้บริหารในธุรกิจ
อืม
เป็นรูปแบบเครือข่ายนะครับ
ครับ
เครือข่ายก็ตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ
ครับ
ก็ปีละ100 กว่าล้านนะครับ
โอ้
ครับ
จากไม่มีอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตั้งใจมากกับกฐินงานนี้ครับ
ครับ
กะทุ่มสุดตัวเลยฮะ
อืม
ครับแล้วเอาอะไรในเรื่องของอะไรนะ
สาธุ
ค่ะ
ความตั้งใจหรือว่ามโนปณิธานที่คุณยายอาจารย์ท่านสอนสร้างวัดเนี่ยเอาไปใช้ใน
โอ้โห เยอะมากเยอะมากนะ เยอะมากนะ
บริษัทบ้างครับ
คือเรื่องของทรัพย์เนี่ยที่จะได้มาเนี่ยนะฮะทรัพย์ละเอียดทรัพย์มันเป็นทรัพย์หยาบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
งั้นการที่เราจะได้เราต้องละเอียดคือจิตนะฮะต้องนิ่งนะฮะ
ครับ
ค่ะ
นิ่งเจอปัญหาอย่างผมทำธุรกิจเนี่ยคู่แข่งเยอะและปัญหาเยอะผมอยู่กับคนเป็นแสนคน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะผมก็ต้องนิ่งอย่างเดียวพอเจอปัญหาผมจะนิ่งนิ่งนึกถึงคุณยาย
อืม
ครับ
แล้วปัญหามันจะผ่านได้หมดครับ
อืม
อืม
และปัญหาที่เราไม่คิดว่าจะมาได้เนี่ยมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมาแบบโดยที่เราไม่แค่นั่งนึกถึงคุณยายนึกถึงหลวงพ่อนึกถึงหลวงปู่เนี่ยฮะ ขอให้ทำบุญก่อนฮะถ้าทำบุญปุ๊บนึกถึงปุ๊บทุกอย่างมาหมดเลย
อืมเรียกว่าประกอบเหตุแล้วก็
อ๋อสำเร็จหมดอืม
ใช่ครับ
อธิษฐานบารมีกำกับแล้วก็จะสัมฤทธิ์ผล
ใช่ฮะ ใช่ถ้าอธิษฐานอย่างเดียวผมว่ามันก็ได้ระดับนะแต่ถ้าทำบุญแล้ว
ครับ
ค่ะ
อธิษฐานผมว่ามันมหาศาลนะ
โอ้
ต้อง
อ๋อ
นั่นเหมือนกับต้องมีสายใยเชื่อมโยง
ทำก่อนนะ
ใช
กัน
ใช่ต้องเป็น
่
ใช่ไหมครับอืม
ผู้ให้ไงหลวงพ่อบอกว่าคุณยายบอกว่าต้องเป็นผู้ให้ผู้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้ย่อมเป็นที่รักนะฮะถ้าให้แล้วก็จะได้ไงฮะเราก็ต้องให้ไปก่อน
อืม ครับ อืม
นะผมเริ่มธุรกิจที่ เป็นติดศูนย์นะผมไม่มีเงินทุนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ผมต้องอาศัยต้องบริหารทุนเขาให้ดี
ครับ
พอบริหารปุ๊บเนี่ยผมจะ safety เรื่องของการใช้จ่าย
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมทุ่มสุดๆก็คือเรื่องของใจฮะ
ค่ะ
อืม
เขาปล่อยให้บริหารปุ๊บเนี่ยงานมันใหญ่ระดับประเทศเนี่ยผมก็ต้องทำแบบว่าต้องจิตต้องนิ่ง
อืม
และปัญหาเข้ามาผมเงียบเดี๋ยวเงียบนิ่งแล้วก็
ค่ะ
ครับ
นั่งทำนึกถึงคุณปู่คุณยาย
ครับ
อืม
ว่างๆก็มีผู้ประสานงานเราเข้าไปที่บริษัทก็ทำบุญแล้วใจแล้วก็เลิศแล้วฮะ
ค่ะ
อืม
เพราะจริงๆอายุ30ต้นๆเอง
ครับ
ครับ
นะคะแล้วต้องมาดูแลเรียกว่าธุรกิจมากมายต่อให้คนอายุมากกว่านี้เนี่ยความกลัวย่อมเกิด
ครับ
ก็ต้องเครียด
ขึ้น
อ๋อ
ด้วย
โดยเฉพาะยิ่งภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แต่เท่าที่ฟังไม่เครียดไม่กลัวไม่รู้สึก
แน่นอน ครับ ไม่กลัวเลย
นี่
อะไรเลยไม่มีอะไร
ครับ
เมื่อเทียบ
มากระทบ
ฮะ
กับตอนอายุ 20 เศษนี่เครียด
ได้เลยนะคะ
ฮะ
กว่านี้เยอะเลย
โอ้โหเครียดมากเลยฮะแล้วตอนนี้จะเก็บบุญทุกบุญที่ทางวัดเรามีนะฮะเนื่องจากผมเองเนี่ยได้มีโอกาสไปใช้เรื่องของเคเบิลหรือทีวี
ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งทางบริษัทเราเนี่ยได้มีโอกาสไปใช้เรื่องของซื้อเวลา
ครับ
ชั่วโมงนึงเนี่ยหลายช่องมาก
ครับ
ค่ะ
งานบุญต่างๆก็จะไปเอาออก
อืม
ก็คือช่วยหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเผยแพร่
อืมค่ะ
อืม
นะเผยแผ่ไปให้คนได้รู้จักวัดมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากศีลธรรมแล้วก็อะไรต่างๆมันเสื่อมไปหมดเราก็อยากจะช่วยงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้เต็มที่
ค่ะ
ครับ
บางครั้งทรัพย์ด้วยแล้วก็เรื่องของการเผยแผ่ด้วย
อืม
ต้องนิดหนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าจริงๆศีลธรรมไม่เคยเสื่อม
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
จิตใจคนต่างหากที่เสื่อมไป
ใช่ใช่ตรงเนี้ยฮะ
ค่ะ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันฟื้นฟูนะครับโดยเฉพาะอาคาร100ปีคุณยายอาจารย์เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรียกว่าฐานทัพเลยใช่ไหมครับพี่น้อย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ ทับ
ศูนย์กลางการ
ที่เรา
เลย
เผยแผ่
จะแบบว่านะนำไปเผยแผ่นี่ผมพูดถึงศูนย์กลางเผยแผ่เนี่ยพี่น้อยเองเนี่ยในฐานะที่ทำงานในระดับนานาชาตินะ
ค่ะ
ค่ะ
รายการของพี่น้อยเองก็เป็นนานาชาติด้วยนะครับที่แบบเป็นการเผยแผ่ทาง
ใช่
ชาวต่างประเทศ
ใช่
ทั้งเยาวชนแล้วก็
จริงๆเห็นว่าทาง UN ตอนนั้นก็
เยาวชน UN อะไรพี่น้อยไปเหยียบมาแล้ว
ไป
ค่ะ
เป็นไงฮะ
เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมประชุมด้วยถึงระดับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ
ครับ
นานาชาติ
นำเยาวชนของเราไปดิฉันพี่น้อยก็เลยมองเมื่อท่านสักครู่ท่านวิทยากรท่านพูดถึงเรื่องของคุณยายก็อยากจะนึกย้อนกลับไปตรงนั้น
ครับ ครับครับ
ว่างานเผยแผ่เดิมเนี่ยมันไม่มีศูนย์กลาง
ครับ
ไม่
ค่ะ
มีกองบัญชาการรบ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยวันแรกพี่น้อยงานเยอะมากแล้วอยู่เมืองนอกตลอดช่วงนี้นะคะ
อืม
ครับ
มาเห็นรูปนี้ในอินเทอร์เน็ต
อืม
อืม
เห็นรูปนี้ที่เพื่อนๆส่งมาให้เพราะพี่น้อยไม่มีโอกาสไปฟังคุณอนันต์ก็เสียใจมากแต่พอเห็นรูปนี้อึ้งมาก
ครับ โอ้
ขนลุกเพราะว่านี่คือกองบัญชาการซึ่งจำลองภาพมาเข้าใจว่ามาจากภพดุสิตคืองามเหลือเกิน
อืม ครับ
แล้วก็เป็นการตั้งกองบัญชาการแล้วล่ะเพราะเดิมการบัญชาการรบของเรานั้นต้องประชุมกันในที่กระจัดกระจายนะคะแล้วออก
ครับ อืม
ค่ะ
ไปตามเมืองต่างๆในขณะนี้คงจะไม่ใช่เพราะเหตุว่าเป็นโรงเรียนพระปริยัตินะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังเป็นกองเผยแผ่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและยังเป็นที่ประชุมนานาชาติ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากเพราะเหตุว่าตรงนี้เป็นรอยเท้าคุณยายอย่างที่ท่านเล่า
ครับ
คุณยายท่านจะเดินไปเดินมาอยู่ตรงนั้นเวลาท่านเข้าห้องน้ำท่านจะเดินมานั่งแถวหน้าแล้วเดินเข้า
อืม
ค่ะ
ห้องน้ำตรงอสมบัณฑิต
ครับ
ตรงนั้นก็คือเป็นรอยเท้ายาย
ครับ
ซึ่งเป็นจุดที่คุณยายท่านรักมากจริงๆเพราะท่านเดินไปตรงนั้นแล้วก็เข้าวัดในส่วนกลาง
อืม ครับ
นะส่วนด้านหน้าแล้วก็ตรงนั้นเป็นหอฉันคุณยายเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
ครับ
เป็นอาคาร100 ปีของคุณยายแล้วก็คุณยายเป็นผู้ก่อตั้งวัดดังนั้นเนี่ย อาคาร100 ปีนี้คุณยายจึงดูแลรักษาทุกผู้ทุกคนที่ใช้งานอยู่ในบริเวณนั้น
อืม ครับ
นะคะก็จะเกิดสิริมงคลแล้วก็ร่ำรวย
อืม
อืม
ซึ่งมองจากการก่อสร้างแล้วเนี่ย ทุ่มก่อสร้างใหญ่นั้นถูกต้องเพราะ
ครับ
ค่ะ
สร้างเล็กไปทำไม นะคะ <laughs> ต้องสร้างใหญ่
จะได้ไม่ต้องมาสร้างเพิ่ม
ค่ะ
เข้าใจว่าเสาข้างหน้าได้ยินแว่วๆนะคะฟัง
อีกนะฮะ ครับ
ค่ะ
จากเทป ยาวถึง9เมตร
อืม
ค่ะ
พี่น้อยบอกนี่ถ้ามีเงินเนี่ยก็อาจจะยาวได้ถึง18เมตรนะคะดังนั้นเนี่ยในประมาณนี้เนี่ยต้องสร้างให้สำเร็จ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นที่ที่คุณยายท่านย่ำรอยเท้าแห่งบุญและที่สำคัญคือพี่น้อยได้เป็นประธานรองครั้งแรก
อืม ครับ
ในกฐินยายในปีนั้นถ้าทุกท่านจะ
อืม
ค่ะ
นึกย้อนกลับไป
ครับ
ที่คุณยายท่านถือผ้ากฐินด้วยความภูมิใจ
อันอา
อา
ครับ
นะคะแล้วก็พี่น้อยก็ทำทุกอย่างทั้งกู้ยืมการค้าทุกชนิด
<chuckles>
นะคะแล้วได้เดินในฉัตรได้เดิน
เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยครับครับ
ค่ะ
ในฉัตร
ครับ
ได้เดินในฉัตรในยุคนั้นน่ะก็
อืม
อืม
มีพี่ปิติกับพี่วันธนาบุญสูงที่ท่านจะ
ครับ
ค่ะ
เดินในฉัตรอยู่
ครับ
ในปีก่อนหน้านั้นนะคะแล้วมากฐินยายซึ่งพี่น้อยก็อธิษฐานนะคะว่าขอให้เดินในฉัตรแต่ไม่ได้บอกว่าเงินมายังไง
อืม อา
นะก็เลยต้องหาเงินนะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็ได้เอ็มแรก
อืม
โดยที่ก็เดินกันทั้ง4คน
ครับ
นะคะ ลูกชายก็ดึงเสื้อด้านหลังอย่างจำได้นะคะซนอยู่นะคะแล้วก็เดินอยู่ในบริเวณล้อมรอบของ
หลังคา
สะพาน
อาคารมุงจาก
จาก
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นกฐินยายที่เดินตามหลังคุณยายคุณยายท่านไม่ได้เดินนะคะท่านถือผ้าและท่านนั่งเลย
ค่ะ
ครับ
แต่ถือว่าเราเดินตามหลังคุณยาย
อืม
ซึ่งกฐินครั้งนี้เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อกรุณาเมตตาเป็นประธานกฐินเองนะ
ค่ะ
ครับ
คะแต่ว่าชื่อกฐินยาย
เป็น
ซึ่งพี่
อืม
ประธานการก่อสร้าง
น้อยถือ ประธาน
อืม
นะคะ
การก่อสร้างซึ่งถือว่าเป็นเกียรติ
ครับ
ค่ะ
เป็นบุญอย่างยิ่งกับเราที่เราจะตามติดคุณยาย
อืม
ความร่ำรวยนั้นคงไม่ต้องพูดถึงนะคะอย่างที่ท่านวิทยากรพูดก็คือทรัพย์ต้องตาม
นี่ ครับ
เพราะคุณยายท่านจะตามทรัพย์ให้
อืม
อย่างแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วในฐานะที่พี่น้อยเองนะครับทำงานในระดับสากล
อืม
ค่ะ
นะครับภาพตรงนี้เนี่ยพี่น้อยมองไปถึงตรงนั้นแล้วว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการได้สร้างอาคารนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับประโยชน์ที่เกิดขึ้น
อืม
พี่น้อยมองในแง่การเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่มีกองบัญชาการที่เป็นกองเผยแผ่ทั้งในและนอกประเทศในระดับนี้และมีสถานที่ประชุมอย่างนี้ต่อไปการประชุมศาสนาระดับโลกต้องมาประชุมที่อาคารนี้
ครับ ครับ อืม
อืม
นะคะมีพระสงฆ์หลากหลายนิกาย
ครับ
รวมทั้งการเผยแผ่หลากหลายนิกาย
ครับ
ซึ่งเราจะรวมสงฆ์รวมนิกายพุทธทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ที่ใครก็ตามที่เป็นผู้สร้างจะสำเร็จทุกสิ่งและจะเป็นผู้ที่รวม
ครับ อืม
unity เข้ามา ผู้สร้างผู้รวมย่อมเป็นปึกแผ่นพี่น้อยถือเช่นนั้นเพราะตัวเองนี่หายป่วยรอดตายหายป่วยได้เนี่ยนะคะเมื่อหลายปีที่แล้วนั้นก็เนื่องจากเมื่อไปหาหมอเนี่ยนะคะหมอบอกว่าคุณยายมาฝากไว้
ครับ
อืม
โอ้โฮ
ดังนั้นแล้วเขาบอกว่าถ้ามาช้าไป5วันก็คือต่อโลงได้
ค่ะ
โอ้
ก็พูดตรงและแรงมากนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ก็หายโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรเลย
ค่ะ
พี่น้อยขยายความนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าตอนนั้นป่วยเป็นโรคอะไรแล้วก็คุณ
อืม
พี่น้อย
ยายท่านช่วยยังไงครับ
ค่ะไปตรวจไปเจอเป็นโรคเลือดซึ่งก็รักษาไม่ได้รักษาทุกหมอหมอเขาบอกว่ารักษาไม่ได้
ครับ ครับ
ก็เสียเงินไปหลายแสน
ครับ
ในที่สุดก็ไปหาหมอท่านหนึ่งหมอท่านนั้นน่ะบอกว่าคุณยายมาฝากไว้แล้วก็รออยู่
ซึ่งท่านนั้นก็อยู่เป็นลูกศิษย์ของคุณยายด้วย
ไม่ใช่เลยค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
อืม
<chuckles>
เป็นหมอข้างนอกอยู่ที่นครนายกและเป็นหมอที่ดังมากนะคะเก่งมากท่านบอกว่าคุณยายอาจารย์เนี่ยท่านเรียกว่าคุณยายจันมาฝากไว้บอกเหรอคะเขาบอกมาฝากไว้คนชื่อวิชชุดาให้รักษาด้วย
ไม่รู้จักเลย ครับ อืม อืม ครับ
อืม
ในที่สุดก็รักษากับเขาอะนะคะแล้วก็ไปทำงานเยาวชนที่สวิส
ครับ
ก็รู้สึกอึดอัดเพราะว่าแข็งแรงอะนะคะ
อืม
เติบโต ตัวค่อนข้างจะใหญ่ขึ้น
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หายป่วยลิ้นหัวใจที่รั่วก็ปิดสนิท
โอ้
นะคะซึ่งในเวลานั้นไม่ได้มีโอกาสมากราบคุณยายแล้วเพราะคุณยายท่าน
ละสังขารแล้ว
สิ้นแล้ว ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราระลึกถึงท่านตลอดเพราะเรารู้ถึงอานุภาพตรงนี้
ครับ
เคยรับดวงแก้วจากคุณยายนะคะ
ครับ
รับจากมือของคุณยายคุณยายบอกว่ารักษาให้ดีรักษาใจไว้ข้างในดวงแก้ว
ครับ
ท่านจะพูดอะไรในสิ่งซึ่งเราจะเข้าใจว่าเราต้องรักษาตัวเราอย่างไรอะค่ะ
อืม
แล้วพอคุณยายไปฝากไว้เราก็รู้ละว่าเมื่อไม่มียายแล้วเนี่ยคนที่จะรักษาตัวเองได้ดีที่สุดคือตัวเรา
ครับ
ก็คือต้องหมั่นทำภาวนาและต้องสร้างบุญ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นอาคาร100 ปีอันนี้ค่ะน้องลีอาจารย์ตั้มจึงเป็นโอกาสอันมหาศาล
ครับ
ของพวกเราที่คุณยายและพระเดชพระคุณหลวงพ่อมอบให้
ครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านทำเองท่านทำได้ แต่เรามีส่วนตรงนี้
ครับ
ซึ่งการมีส่วนนี้เราต้องแย่งชิงส่วนนี้จากเพื่อนๆให้ได้มาก
ค่ะ
<chuckles> นี่
ที่สุด
ครับ
นะ
อืม
ถูกไหมคะ
หรือว่าไง
ครับ
ได้มากที่สุดเลย
คุณขวัญใจว่าไงฮะตรงส่วนนี้
ครับจริงๆแล้วขอเสริมอาจารย์เลยครับเพราะว่าอาจารย์พูดมาแล้วตื้นตันแทนฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์คืออาจารย์โชคดีมากอย่างผมรุ่นหลานแล้วเนาะฮะ
ค่ะ
เพราะคุณยายก็เจอคุณยายสนิท
<chuckles>
ค่ะ
ใกล้เชื้อคุณยายได้ถือว่าเก็บบุญกับคุณยายได้เยอะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนผมมาที่หลังเนี่ยผมก็กะไม่ให้น้อยหน้านะฮะ
อา
กะไม่ให้น้อยหน้า
<chuckles> ครับ
และสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมนึกถึงเสมอเลยเนี่ยจากการที่เข้ามาเนี่ยผมเห็นอาคารก็อย่างที่อาจารย์เห็นเหมือนกันรู้สึกโอ้โหเรานึกถึงแล้วว่าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย
ครับ โอ้
ค่ะ
แล้วมันเป็นศูนย์กลางของการเผยแผ่
ครับ
แล้วก็อาคารนี้มีแต่คนดีมาใช้
อืม
ค่ะ
คนไม่ดีไม่เข้ามาแน่ๆอย่างนี้นะฮะ
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
และอานิสงส์แห่งบุญเนี่ย นึกไม่ถูกครับว่า อาคารอยู่เป็นพันปีเราก็รับพันปีครับ
ครับ
ค่ะ
และอาคารนี้เนี่ยถ้าพูดถึงสิ่งที่อยู่ในวัดเราเนี่ยผมว่าอาคารนี้เป็นอาคารที่ใช้มากที่สุดแล้วทุกๆวันทุกวินาทีเนี่ยฮะ
ครับ อืม
มันเกิดการที่แบบว่ามหาบุญนะฮะต้องใช้คำว่ามหาบุญยิ่งใหญ่มากๆนั้นสิ่ง
อืมมหากุศลเลยนะครับ
ใช่ครับมหากุศลที่ยิ่งใหญ่มากนั้นคนที่มีหรือไม่มีก็แล้วแต่นะครับผมมองอย่างนี้ครับว่าถ้าเราไม่มีเนี่ยแล้วเราไม่สร้างตรงนี้ไว้เนี่ยเราไม่ทำบุญใหญ่ครั้งนี้เนี่ยแล้วเมื่อไหร่เราจะมีแต่คนที่มีแล้วและประมาทไม่สร้างอันนี้
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อันตรายใหญ่เลย
ครับ
อันตรายใหญ่เลยเพราะเงินถ้าเราสมมติว่าเรามีเงินสัก100 ล้านพันล้านแต่เราไม่ได้มีโอกาสสร้าง
ค่ะ
ถาวรวัตถุที่มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและชาวโลกอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ผมไม่รู้ว่าเงินที่เรามีอยู่จะมีความหมายหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเป็นห่วงตรงนี้มากเลย
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าช่วงเวลาในชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตเนี่ย
ชีวิตครับ
ออกมาในเงินมีเป็นร้อยล้านไม่ใช่ของเราแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแต่ถ้า
ใช่ค่ะ
ครับ
เราฝังไว้ในพระพุทธศาสนา
โอ้โห
นี่คือของเรานะครับ
น่าปิติฮะน่าปิติ
ต้องขออนุญาตย้ำเรื่องอาคารนี้อีกนิดหนึ่งนะ
นะครับ
ครับ
ครับ
คะเสริมว่าอาคารนี้อยู่ติดกับหอฉันคุณยาย
ใช่ครับ
ซึ่ง
อืม
ค่ะ
หอฉันคุณยายนั้นน่ะมีค่าเท่ากับหอฉันที่วัดปากน้ำนะคะซึ่งพระเดชคุณหลวงพ่อหลวงปู่วัดปากน้ำเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ท่านประสงค์ที่จะให้พระเนี่ยไม่ต้องทำอะไรคือฉันและปฏิบัติธรรมแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ทำการเผยแผ่ซึ่งคุณยายท่านก็ประสงค์เช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
นั้นหอฉันคุณยายนั้นศักดิ์สิทธิ์เพียงใดนะคะเราทราบนะคะแล้วอยู่ติดกันเพราะฉะนั้นเรื่องของบุญตรงนี้เนี่ย
ครับ โอ้โห
มากมายมหาศาลและที่สำคัญก็คือในจุดอื่นนั้นเป็นจุดนั่งสมาธิที่สภาธรรมกายหรือที่อื่นเนี่ยแต่จุดนี้เป็นจุดทำงาน
ครับ ครับ
ที่ขยับออกไป นะคะใครก็ตามที่มีส่วนเป็นเจ้าของ
ครับ
ส่วนหนึ่งของเสา9เมตรเนี่ยนะคะพี่ถือว่าเป็นมหาสิริมงคล
ค่ะ
นะคะซึ่งจะต้องทำให้ได้ก่อน
ต้องจารึกชื่ออยู่ในแผ่นทอง
อืม
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะก่อนอาคารนี้เสร็จสิ้นให้ได้
นี่ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เหลืออีก40กว่าวันเองนะคะที่พวกเราจะได้ทุ่มเททำสำหรับกฐินสามัคคีครั้งนี้
ครับ ครับ
นะคะทั้งสองท่านเองเนี่ยพอฟังเป้าว่า40วันที่เหลือเนี่ย
ครับ ฮะ
ตั้งใจจะทำอย่างไรบ้างรวมไปถึงอยากจะแนะนำสำหรับผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยสำหรับเคล็ดลับนะคะที่จะทำความสำเร็จให้เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรใช่เลยค่ะ
อาจารย์ก่อนนะครับ
สำหรับเรื่องกฐินนะคะกฐินแต่ละปีนั้นมีความหมายอย่างยิ่งและกฐินปีนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นประธานหลวงพ่อรักคุณยายเพียงใดและอาคารนี้มีความหมายต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพียงใดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องไม่อยู่เฉย
ครับ ครับ อืม
นะคะเงินถ้ายังไม่มานะคะต้องไปบอกหมู่ญาติมิตร
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วทำให้ได้
ทำหน้าที่กัลยาณมิตร
อืม
ทำให้ได้
ครับ
จารึกชื่อในแผ่นทองให้ได้เพราะว่าคำว่า100ปีคุณยายก็มี100เนี่ยมี
ครับ ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
เดียว
มันก็จะเป็น101แล้วล่ะต่อไปหรือ102อะไรต่ออะไรนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่โอกาสที่เราจะละทิ้ง
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็อาคารนี้ผู้ก่อตั้งย่อมจะได้ความเป็นปึกแผ่นอย่างที่พี่ว่าเพราะเหตุว่าดูรูปลักษณ์อาคารแล้วเนี่ยไม่มีการอ่อนแอนะ
ครับ
ค่ะ
คะไม่ว่าผู้สร้างและตัวอาคารเองเพราะฉะนั้นเราต้องเอาผังของความแข็งแรงนั้นมาใส่ตัวเรา
ครับ
ผังของความสำเร็จผังของการเผยแผ่ออกไปทั่วโลกนี้มาที่เรา
ครับ
ผังของการเรียนพระปริยัติทั้งหมดคุณจะเป็นคนฉลาด
อืม
ที่สำคัญแล้วในการประชุมพระศาสนาโลกที่จะเกิดขึ้นที่นี่
ครับ
ในอีก5ปี10ปีข้างหน้านั้นเขาประชุมอะไรกันจะประชุมอยู่ในตัวเรา
อืม
ก็จะได้ปริญญาธรรม9ประโยคทุกชาติถ้าเป็นพระ ถ้ามีบุญเกิดเป็นพระถ้า
สาธุ
ค่ะ
เป็น อุบาสกอุบาสิกาอย่างเราก็จะได้การเรียนสูงสุดพี่ถือว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
พลาดไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ครับ
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ครับคุณขวัญชัย
เราต้องชิงกัน
ใช่ครับ
ครับ <laughs> คุณ
<laughs> จริงๆเลย
แหม
ขวัญชัยมีอะไรเสริมตรง
ค่ะ
ครับจริงๆแล้วอยากจะเสริมอีกนิดนึงครับเพราะว่าวันก่อนนี้ที่มีการตอกเสาเข็ม
นี้ไหมครับ ครับ
ค่ะ
ต้นแรก
อืม
ถ้าใครได้มาร่วมงานจะรู้
ค่ะ
ค่ะ
ว่าสิ่งที่เราไปนั่งตรงนั้นเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเก่าคือกุฏิจาก
ใช่
ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้ววันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยตรงใจเป๊ะเลยคือตรงที่ผมไปนั่งตอกเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นสเต็ปตรงที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและคุณยายนั่งพอดี
โอ
อ๋อมุมฝั่งนู้น
คือโซนตรง้ท้ายเนี่ย ใช่
ครับ
เลย
ระหว่างเราตอกเนี่ยเราก็นึกถึงวันนั้นมากเลยนึกถึงแล้วโอ้โหแล้วช่วงขุดสมบัติอะไรมันปิติมาก
ปิติ
ค่ะ
อืม
แล้วก็วันนี้เนี่ยอยากจะบอกงี้ครับว่าเราประมาทในชีวิตจะประมาทไงก็แล้วแต่แต่ผมไม่อยากประมาทเรื่องบุญครั้งนี้เลยเ
ครับ
ค่ะ
พราะว่าคุณไม่ทำคนอื่นทำนี่ไงฮะถ้าคุณไม่ทำคนอื่นทำ
อา
เจ้าของบุญมารอ
และอีกกี่ภพกี่ชาติเราจะได้เจอการสร้างอาคารที่มีการใช้งานนะฮะที่
ค่ะ
ครับ
จะเป็นกองการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในครั้งนี้เนี่ย
อืม
อีกนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนผมก็ยังไม่รู้จะมีหรือเปล่า
ค่ะ
นะ
แล้วสำหรับวันนั้นเทวดาลงมาอนุโมทนากันร่าเริงกันใหญ่
ครับ
ครับ
อา
เราจะเห็นบรรยากาศ
ใช่ใช่
ครับ
ครับ
คุณ
ครับ
นะคะ
ฝนปลอยลงมา
ลีจะเห็นเลยว่าไม่ปกติเลยนะคะ
ครับ
อืม
ฝนโปรยฟ้
นะครับ ครับ
คลุมหมดเลยเย็น
คลุมหมดเลย
รอ
ฉ่ำ
เย็นใช
ฉ่ำ
จนเสร็จราย่การก่อน
ครับ
จนกระทั่งทุกคนข
ค่ะ
<laughs> ถึง
ครับ
นสมบัติกลับบ้าน
จะตก
ครับ
ค่ะ
นะคะสมบัติวันนั้นก็ซาบซึ้งเหลือเกิน
ครับ ครับ
ครับ
นะคะมันเป็นสิ่งซึ่งเป็นผังสำเร็จ
อืม
โอ้โฮ
ของเราแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับพอ
ครับ
นะคะ
ไปเห็นแล้วปิติครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับแค่สมบัติที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อฝังไว้ให้
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮแค่เห็นเนี่ย
แค่มีส่วนในการเริ่มตอกเสาเข็มนะครับมีส่วนในการแปะแผ่นทอง
ครับผม ครับ
ก็ยังปลื้มขนาดนี้ถ้าเรามีโอกาสในการสร้างให้สำเร็จนี้จะขนาดไหน
ขนาดนั้นครับ โอ้โฮ
จะขนาดไหน
ครับ
ใช่ไหมครับโดยเฉพาะพี่น้อยเองเนี่ยดร.วิชชุดาเนี่ยครับทำงานในระดับสากลนะไปประชุมมาทั้ง
ครับ
UN ทั้งอะไรต่างๆนะครับในอนาคตข้าง อันใกล้นี้
UN อาจจะมาที่เรา
มาที่นี่
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นความฝันแต่มันคือเราเนี่ยได้ทำมามากแล้วอย่างที่พี่น้อยเองก็อยู่ในทีมหรือว่าพระมหาดร.สมชายท่านก็ไ
เป็นเรื่องจริงค่ะ
ค่ะ
ด้เรียนใน VTR แล้วใช่ไหมครับว่า พระไตรปิฎกทั้งที่เปลือกไม้ทั้งที่ไหทั้งอะไรต่างๆได้รวบรวมมาไว้ที่นี่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ทั่วโลกก็จะมาศึกษากันที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับการเผยแผ่นะคะซึ่งเป็นกองบัญชาการรบ
ครับ
นะคะกองบัญชาการรบนั้นน่ะ ต้องเลือกสมรภูมิและสมรภูมินี้เป็นสมรภูมิที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ครับ
แล้วก็คุณยายท่านได้ย่ำรอยเท้ามามากเหลือเกิน
ครับ
นะแล้วเลือกอันตรงกลางคือพี่น้อยก็ตอนแรกไม่เข้าใจว่าอยู่ตรงไหนนะคะพอเห็นพื้นที่ตรงกลางยืนมองอยู่นานมากเพราะรู้เลยว่าเป็นสมรภูมิตรงกลางที่เป็นชัยชนะ
ครับ อืม
อืม
เป็นทุกสิ่ง
ครับ
นะคะและอยู่ติดกับหอฉันของคุณยาย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้สร้างย่อมได้ทุกสิ่ง
ครับ
ตรงนั้นนะคะคือเทวดาก็มาบอกเราแล้วล่ะวันนั้นนะคะชัดเจน
ครับ ชัดเจนมากเลย
และชัดเจนมากๆนะคะและ
ครับ
สมบัติที่ขุดมาได้นั้นก็เป็นนกยูงคือ
โอ้โฮ
อืม
อืม
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตา
ค่ะ
ให้เรานำเอาคุณยายกลับบ้าน
บ้าน
ชิ้นส่วนนะคะระลึกถึงคุณยายอย่างนี้เนี่ยนั้นเราอยู่ในบุญตั้งแต่ต้นการที่เราจะภาวนาเนี่ยจะกี่เอ็มเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ ครับ
ครับ
ขอให้ตั้งใจแต่ถ้าไม่ตั้งใจแล้วคิดว่าตัวเองไม่มีเงินมันก็จะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีเงินนะคะ
ครับ
ครับ
อืม
นะผังในตัวก็คือเราต้องมีเงินต้องร่ำต้องรวยต้องคิดอย่างลูกชายของพี่ไข่ต้ม
ครับ
ค่ะ
บอกเลยว่าเอ็มแน่ๆ
อืม
อืม
สำหรับตัวเขาเพิ่งตั้งบริษัทนะคะ
อื้อฮือ
ครับ
แล้วคู่ค้าก็ติดต่อมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะสำเร็จ
แล้วก็อีกหนึ่งหนุ่ม
ค่ะ
ครับ
ที่จากไม่มีอะไรเลย
ครับ
ค่ะเห็นตัวอย่างเลย
นะจากทำได้ระดับพันเท่านั้น
ค่ะ
เห็นตัวอย่างเลย
นะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าทุ่มเต็มที่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้เมตตา
ครับ
คือถ้าคิดอย่างนี้ต่อไปไม่ใช่100
มอบบุญให้
ล้าน
ครับ
นี่
ค่ะ
เป็นระดับพันล้าน
สาธุครับ
ครับ <laughs> ครับมีอะไร
นะคะ เป็นระดับพันล้าน
<laughs> ครับ
ฝากสักนิดนึงไหมครับ
คือตอนนี้นะครับผมเองอยากจะประชาสัมพันธ์อย่างงี้ครับว่าเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย บริษัทผมเองมีทีวีหลายช่อง
ครับ
ข่าวบุญครั้งนี้เนี่ยผมจะนำไปใช้นะครับไปเผยแพร่ในรายการที่ผมมีอยู่ทั้งหมด
ครับ
นะครับเพื่อไปช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวการสร้าง
อาคาร100 ปีคุณยาย
อาคาร 100ปีคุณยาย
ครับ
อยากได้บุญใหญ่ครั้งนี้เป็น จะทำให้สุดๆนะครับ
ค่ะ
ใครได้รับฟังแล้วนะครับก็อย่าลืมอย่าฟังผ่านนะครับจริงๆแล้วทุกครั้งที่ทำรายการนี้จะมีความสุขครับเพราะว่าบุคคลที่อยู่ในยุคที่คุณยายอาจารย์ท่านมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้พร่ำสอนได้อบรมสั่งสอนนะครับแล้วก็ทุกท่านก็ได้ประสบได้ตัวเองนะครับทุกบรรยากาศที่นำมาเล่านะครับด้วยความปลื้มปิติเราก็ปลื้มปิติไปด้วยนะครับอย่าลืมนะครับท่านวิทยากรก็บอกแล้วว่าที่นี่คือสมรภูมิแห่งชัยชนะบุคคลที่ได้สร้างชัยชนะเกิดขึ้นในที่นี้ท่านก็จะชนะไปทุกชาติอยู่ที่ว่าใจของท่านเริ่มที่จะชนะแล้วหรือยังนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับดร.วิชชุดา สถลนันท์คุณขวัญชัยปิยทัศน์ครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
และสิ่งที่สำคัญนะคะต้องอยู่ในบุญนะคะ ถ้าใจเราชุ่มอยู่ในบุญนะคะ ความอาจหาญองอาจและความกล้าที่จะทำความดีจะบังเกิดขึ้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลา 8:15 น.ค่ะ แล้วก็เป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 18:30 น.เป็นต้นไปค่ะ
ครับวันนี้คุณลีลาวดีวัชโรบลนะครับผมวีระสุภาพแขกรับเชิญนะครับ คุณดร.วิชชุดา สถลนันท์นะครับคุณขวัญชัยปิยทัศน์นะครับพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ